สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ 20 มกราคม 2556 นะครับเรายังคงเกาะติด ธีรศิลป์แดงดานะครับยอดดาวยิงหมายเลขหนึ่งทีมชาติไทยนะครับกับการทดสอบฝีเท้ากับสโมสรแอตเลติโกมาดริดครับ ในวันนี้นะครับทางด้านมุ้ยนั้นมาถึงสนามซ้อมในช่วงประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวและเข้าไป อยู่ในโรงยิมนะครับไปเล่น weight training ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ออกมาร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่ยังเหลืออยู่ครับ วันนี้ครับทางแอตเลติโกมาดริดนั้นมีเกมลาลิก้าที่จะลงเล่นในช่วงเวลา 1 ทุ่มหรือว่าตี 1บ้านเรากับเลบันเต้นะครับผู้เล่นที่มีชื่อติดทีมก็จะ ไปรวมตัวกันที่โรงแรมนะครับเพื่อเตรียมตัวทำการแข่งขันขณะที่พวกที่ไม่มีรายชื่อนะครับก็มาทำการฝึกซ้อมนะครับตอนนี้ก็มีอยู่3คนด้วยกันนะครับนอกจากมุ้ยธีรศิลป์แล้วก็ยังมีทางด้านของคอเก้ปูริโดรวมไปถึงโดมิโกซิสมานะครับ เพียงแค่3คนถ้านับรวมเจ้ามุ้ยด้วยนะครับก็ถือว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงา ในช่วงต้นนะครับหลังจากเดินทางมาถึง สนามที่ย่านมาคาดาออนด้า ตอนประมาณ 10 โมงครึ่งพอมุ้ยเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็ไปเข้า ที่โรงยิมครับเล่น weight training เจ้ามุ้ยบอกว่าเล่นหนักเลยครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับเนื่องจากว่าไม่มีเกมต้องลงเล่นครับก็เลยเล่นได้เต็มที่ จากนั้นนะครับโค้ชด้านความฟิตก็ให้ มุ้ยนะครับโดมิโกซิสมาแล้วก็คอเก้ปูริโดลงมาวิ่งทดสอบสภาพร่างกายครับ เรียกว่าเคี่ยวหนักเลยครับ ซึ่งเขาจะมีเครื่อง วัดที่ทันสมัยครับ บ่งบอกได้อย่างชัดเจน เพราะว่าถ้ามองกันที่ตาเปล่าแล้วเนี่ยฮะ ก็จะเห็นได้ว่าทั้ง3คนก็วิ่งได้ตามปกติครับ ไม่ได้มีใครวิ่ง ได้ช้ากว่าคนอื่นๆนะครับ เพียงแต่ว่าด้วยเครื่องที่เขาวัดเอาไว้นะครับโดยที่นักเตะเองก็จะติด สายรัดนะครับ heart rate เอาไว้ ซึ่งก็จะส่งสัญญาณไปที่ตัว รับเครื่องนะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์ออกมา มุ้ยบอกว่าจังหวะการวิ่งของเขาเนี่ยนะครับพอมาเช็คที่เครื่องเนี่ย เรียกว่าพุ่งปรี๊ดไปที่สีแดงตลอดเลยครับแสดงให้เห็นว่าเขาใช้กำลังมากเขาเหนื่อยมากครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมทีมอย่างโดมิโกซิสมาแล้วเนี่ยซิสมาเนี่ยเต็มที่ก็คือขีดจะวัดระดับไปถึงแค่สีส้มเท่านั้นครับ แล้วก็จังหวะ ที่ได้พักเนี่ยนะครับ ซิสมาและปูริโดเนี่ยก็จะหายเหนื่อยเร็วกว่าเขา พูดง่ายๆคือ มุ้ยเหนื่อยง่ายกว่าแล้วก็หายช้ากว่าครับหายเหนื่อยช้ากว่า เนี่ยครับก็จะมีหยุดพักแล้วก็มาเช็คกันที่เครื่องนะครับ ทุกคนก็จะมาดู สมรรถนะของตัวเองนะครับ ว่าใครไปถึงระดับไหนซึ่งแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไปคือมุ้ยเนี่ยพุ่งปรี๊ดไปที่ ขีดสีแดงตลอดเลยครับ วิ่งได้ตามเพื่อนจริงครับ เป็นไปตามเป้าตามเกมแต่ เหนื่อยกว่าใช้กำลังมากกว่าครับ หายเหนื่อยช้ากว่าด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่ง ที่ปรับปรุงกันได้ครับ ถ้าซ้อมบ่อยๆแล้วก็มุ่งมั่นจริงๆนะครับ รักษาสภาพร่างกายดีๆเนี่ย ก็คงจะ ไล่เพื่อนทันครับในเรื่องของระดับความฟิต การซ้อมนี่เรียกว่า เหนื่อยแฮกเลยครับยิ่งกว่าเล่นกับบอลครับ แต่นักฟุตบอลต้องแบบนี้ครับ ต้องมีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์ครับ ถ้าร่างกายดีก็จะสามารถที่จะเล่นในรูปแบบไหนก็ได้ ปกติการซ้อมถ้าจะเรียกความฟิตจริงๆนะครับ ถ้าต้องการให้ร่างกายฟิตปั๋งจริงๆ เคยมีครับเด็ก ฝึกที่มาร่วมทริปนี้ครับอย่างน้องตามีซีหรือว่าฮาร์ปเซ็กซิกนะครับ โดนเคี่ยวครับไล่เข้าไปวิ่งใน park นะครับในสวนหลังจากสนามซ้อมที่มุ้ยซ้อมอยู่ตรงนี้ครับประมาณ8 กิโลเมตรด้วยกัน หนักกันทุกคนนะครับกว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับไม่ใช่แค่ฝีเท้าดีเท่านั้นครับระเบียบวินัย ทัศนคติสภาพร่างกายทุกอย่างต้องมาพร้อมครับ ว่ากันเป็นเซตๆไปครับ อย่างนี้นี่ถ้าไม่ฟิตจริงนี่เป็นลมได้เลยครับ มุ้ยนี่คอตกเลยครับ เหนื่อย เสร็จแล้วก็มาเช็คครับของตัวเองเท่าไหร่ โอ้โหมุ้ยบอกแหมคิดในใจครับแดงปรี๊ดเลยครับแดงแป๊ดเลยครับของเขา แต่โดยรวมแล้วนะครับผมได้ยินโค้ชตะโกนบอก นักเตะทั้ง3คนบอกโอเคครับวันนี้ดี สภาพร่างกายทุกคนถือว่าดีครับ ไปแล้วครับมุ้ยเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัน ที่หนักครับหนักหนาสำหรับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดากับการทดสอบนะครับฝีเท้ากับสโมสรแอตเลติโกมาดริด
ครับตอนนี้ผมอยู่กับมุ้ยบนรถนะครับกำลังกลับไปที่ที่พักหลังจากที่วันนี้ซ้อมตอนแรกคาดว่าจะเบาๆนะครับมุ้ยแต่กลายเป็นว่าวันนี้หนักทีเดียววันนี้เล่าให้ฟังหน่อยว่ามุ้ยทำอะไรบ้าง
ครับก็ <laughs> วันนี้ซ้อมเบาาๆพี่ บอลอะเอาไว้ในห้อง เอาไว้ในห้องไม่ต้องเอาออกมา
ไม่ได้เล่นกับบอลเลย
วิ่งอย่างเดียว
วิ่งอย่างเดียว
ครับ
ช่วงเช้าทำอะไรก่อนเข้าเวร
ก็ ใช่ครับเหมือนอบอุ่นร่างกายครับก็เล่นเวทน่าจะช่วงล่าง ครึ่งตัวล่าง น่าจะเป็นเน้นพวกขาอะไรเงี้ยเพราะว่า อาจจะไม่ได้มีเกมอะไรเงี้ยก็คือเล่นหนักได้ หลังจากนั้นก็ไปที่สนามเปลี่ยนสตาร์ท ไปวิ่งครับ
เดี๋ยวเราไปวิ่งอย่างเดียวเลย <laughs> ได้ข่าวว่ามีการ test มีการ วัดด้วยนะครับว่าในเรื่องของสภาพความฟิตร่างกายของเราเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ก็จะมีตัว heart rate อะไรเงี้ยครับก็ ใส่ไปแล้วมันก็จะขึ้นในจอคอม คือซึ่งเวลาเราวิ่งเสร็จ จังหวะช่วงพักอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นเราก็จะดูได้ว่าเออเป็นยังไงบ้าง
แล้วสรุปนี่ผลออกมาประมาณ
ยอดผมพุ่งตลอดอะ
พรุ่งนี้คือ
ทะลุเป้าตลอดเลย
ดีไม่ดี
ก็คือมันจะเป็นสีสีครับเป็นกรอบเงี้ยก็ชื่อผมสามคนที่วิ่งอะไรเงี้ยก็
ก็มีซิสมาโดมิโกซิสมาเป็นปูริโดแล้วก็
ครับแล้วก็ ใช่ก็จะมีกรอบสามคน
เป็นแก๊งสามชาติ
แล้วก็จะขึ้นว่า heart rate มันจะมีสี่อันนะพี่ว่าเป็น heart rate ด้านข้างแล้วก็มีแบบเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยพี่ ตอนเราวิ่งวิ่งเสร็จเราก็จะมาดูว่าแบบเฮ้ยหายใจเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ยังไม่ถามผมเอาของโดมิโกซิสมาก่อนเป็นยังไง
ซิดมาก็โอ้โหจังหวะวิ่งเซตสุดท้ายครับ ก็มาดูอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบ ชิวๆอ่ะก็คือประมาณสีส้ม คือไม่แดงสีส้มแล้วก็แบบว่า พอจังหวะหยุดวิ่งอ่ะ heart rate หัวใจการเต้นของหัวใจเขาก็จะลดลงมาแบบ แป๊บเดียวก็สีเขียวแล้วอะไรเงี้ยมันปึ๊บปึ๊บใช่หายเหนื่อยเร็วมากครับ
เข้าสู่ แล้วของเรา
ของผมอ่ะ แดงแดงตลอดเราวิ่งเสร็จก็แดงโอ้โหแล้วกว่าจะมาเขียวได้เอาวิ่งอีกแล้วไปอีกแล้วไปแดงอีกแล้ว
แดงเถือกเลย
<laughs> คือมันก็คือผมมาวิ่งเหนื่อยแดงก็คือเหนื่อยเร็ว
อ่า
แต่จังหวะ หยุดพักอะไรเงี้ย
หายเหนื่อยช้า
จังหวะหายเหนื่อยก็ช้ากว่าเขาแต่ไม่มาก
ไม่มาก
ก็คือหายเหนื่อยก็ไล่ๆกันแต่ว่าจังหวะวิ่งอะไรเงี้ยผมเหนื่อยมากกว่า
ถ้าเทียบในเกณฑ์ปกติแล้วเนี่ยของมุ้ยเป็นยังไง
ผมว่าน่าจะยังไม่ดีอะพี่น่าจะแบบว่า ก็คงต้องแบบปรับตัวหน่อยหวังว่าแบบฟิตขึ้นกว่าเดิม จะได้แบบไม่ต้อง ทะลุเป้า
โอเคก็โดยรวมส่วนใหญ่วันนี้มุ้ยไม่ได้ทำอะไรมากนะครับวิ่งวิ่งวิ่งรวมๆแล้วประมาณสัก 4-5 กิโลได้ไหม
ประมาณนั้นครับแต่ว่าจังหวะวิ่งมันเร่งไงมัน คือถ้าวิ่งเรื่อยๆมันอาจจะไม่เหนื่อยแต่ว่ามันมีเวลามากำหนด ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องวิ่ง วิ่งตามเวลารักษา ระดับการหายใจ
อ่าฮะ
การทำงานของ หัวใจครับ
วันนี้เดี๋ยวพอพัก หายเหนื่อยอาบน้ำอาบท่าเสร็จถึงบ้านเย็นๆจะออกไปดูฟุตบอล
ครับก็ออกไปดู สนามวิสเต้กันเดลอน
แอตเลติโกมาดริดครับ
แอตเลติโกเดมาดริด
นี่
นี่
เดี๋ยวนี้มาใช้แบบสับแบบเต็มเต็มเกมเลยนะกับเลบันเต้
ครับ
แต่มุ้ยมานี่อะไรอะไรของแอตเลติโกมาดริดดูจะดีขึ้นนะครับส่วนวันพรุ่งนี้มุ้ยจะพัก1วันไม่ได้ไปซ้อมนะครับมีโปรแกรมไปไหนบ้างหรือเปล่าครับ อยากไปไหน
ก็ อาจจะไปเดิน
ให้มุ้ยพาไปไหน
เล่นในเมืองนี่ชมวิวหน่อย
ชมวิว
พาพี่ไทย คนคุณควรได้ออกไป ชมเมืองมาดริด
โอเคครับยังไงเนี่ยใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับจากสนามซ้อมหญ้าเขียวๆไปดูวิวทิวทัศน์ในเมืองเนี่ยพรุ่งนี้ติดตามชมได้นะครับทางห้องข่าวจากสเปนวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมกับมุ้ยลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมสวัสดีครับ